พรมแดน
โอ้แหม จริงๆนะ นี่ คงจะไปได้อากาศดีหรือไม่ก็อาหารดีดูมีน้ำมีนวันผิดกับเก่าเยอะเลยจ้ะค่ะอุ้ยหน้าตาน่ารักเลย
หมายถึงอ้วนขึ้นใช่ไหม
แหมใช่สิคะอุ้ยจะต้องให้อธิบายกันให้ละเอียดไปด้วย ก็ดีขึ้นนะคะคงจะสบายใจขึ้นด้วยนะคะ เอ๊ะ ว่าแต่คุณใหญ่ ไม่แวะไปหาเธอสักนิดเหรอคะ นี่คะอ่า ไปสิคะ ทำไมอีกอะ ดื้ออีกแล้วไง ลุกขึ้นไปเถอะไปไปไปอย่าดื้อเมื่อเล็กๆไม่ดื้ออย่างนี้แล้วโตขึ้นดื้อไม่ได้รู้หรือเปล่า จำได้ไหมถูกตีเมื่อเล็กๆดื้อน่ะ
อืมป้านะ
ไป ว่าง่ายๆโตเร็วๆเร็วเข้าไป
โตไม่พออีกหรือไงแล้ว
เอาเถอะนะเขาบอกให้ไปก็ไปเถอะอย่าดื้อ ไป เอาหยุดทำไมอีกอะ
นายอำพันธ์ มาด้วยป่ะ
อ๋อมาด้วยค่ะ เอาอีกแล้วโอ้ใจร้อนอีกแล้วฟังให้จบก่อนเขามาด้วยนะเขามาส่งแล้วเขาก็แยกกลับบ้านเขาไปแล้ว อืม
จริงเหรอ
<laughs>
นิดขาทำไมขากลับข้าวของมันเยอะแยะอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย คุณนิดเนี่ยช่างซื้อ
อืม ที่อย่าบ่นนักเลยจวงที่ขนของไปแล้วก็ยิ้มมาลื่นชนะไม่เห็นหน้างอหงิกอย่างนี้เลย
แหมไม่ใช่อย่างนั้นค่ะก็ขากลับมันเหนื่อยนี่คะนั่งรถไฟตั้งสามสี่ชั่วโมง แหมที่จริงอะนะคะคุณนิดเราน่าจะอยู่ต่อเล่นน้ำทะเลกันอีกสักสามสี่วัน ดูคุณอำพันธ์ยังอยู่ต่อได้แต่ว่าคุณนิดจะกลับมาหรือไม่งั้นคุณนิดก็ให้จวงอยู่ต่อเล่นน้ำทะเล
มากไปมากไปนะจ๊ะจวงจ๋าเอาของไปเก็บเก็บในครัวไป
แหม ค่ะ อืม ไป โอ้เห็นไหมคะที่มันเยอะจริง
ไปเถอะค่ะคุณใหญ่เร็วๆเข้ามา
เดี๋ยวป้า
เอาทำไมล่ะ อ้าว
เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เอามาเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะเห็นบอกว่าพอได้รับโทรเลขก็รีบเก็บข้าวเก็บของกลับมาเลย
โทรเลข
ค่ะเดี๋ยวฉันจะไปเรียกให้นะคะ เห็นบอกว่าอยากจะพบคุณใหญ่อยู่เธอคงอยู่ในห้องอะค่ะ และคงจะมีของฝากคุณใหญ่เยอะแยะใช่นะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเรียกให้ค่ะ คุณเนตร คุณเนตรขาคุณเนตรคุณเนตรขามาแล้วค่ะ
คุณอำพันธ์ใช่ไหมป้า ฉันนึกแล้วเชียวว่าเขาต้องย้อนกลับมา
คุณใหญ่เดี๋ยวสิคะคุณใหญ่เดี๋ยวก่อน คุณเนทคะคุณเนทเปิดประตูเถอะค่ะ
คุณนิดครับ คุณนิดครับ
เออ
ผมขอโทษครับ
คุณ คุณหยิบถุงผิดใบไปค่ะ ฉันนึกแล้วใช่ว่าคุณต้องเอามาเปลี่ยนนี่ถุงของคุณค่ะ
อันนี้ของคุณนิดครับ เออ อย่างนั้น ผมกลับก่อนนะครับ
เห็นไหมคะคุณนิด คุณใหญ่จะเข้าใจผิดนะคะ เดี๋ยวคุณนิดเอาของฝากไปให้นะคะแล้วก็อธิบายอะไรให้เธอเข้าใจเธอคงหายโกรธค่ะ
ให้เขาโกรธไปเถอะป้า ฉันไม่มีสิทธิ์จะอธิบายอะไรทั้งนั้น เนี่ยเหรอ ที่บอกว่าคิดถึง
รูปคุณลุงช่วยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เอ่อคุณนายกับคุณพิสมัยให้ผมขนมาวางไว้ตรงนี้ครับ
ขนมาจากไหน
จาก จากในห้องคุณพิสมัยครับผม
คุณแม่
อ๋อพยายมาพอดีทีเดียวมาลูกมาลูกมาช่วยกันดอยแม่พี่สมัยเขายังตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าเขาจะวางเตียงชิดทางไหนดี
คุณพี่ว่าควรจะเอาเตียงชิดผนังนี่หรือว่าริมหน้าต่างดีคะ
เออเออ
แต่ดิฉันว่าวางหันหัวผนังด้านนี้ดีกว่านะคะ เวลานอนน่ะก็จะได้มองออกนอกหน้าต่างได้ เวลาข้างขึ้นก็จะได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะ
โรแมนติก
บรรยากาศออกดีนะคะคุณแม่ <laughs>
คุณแม่ให้ปล่ปลดรูปคุณลุงลงมาเลย
ใช่ มันใหญ่โตเทอะทะ แล้วก็เออ <laughs> พี่สมัยเขาก็ไม่ชอบเอาแล้วแล้วปราณีก็เห็นดีด้วย
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ ผนังด้านนี้นะคะ ถ้าเอารูปมาติดมันก็จะทึบนะคะ
อืม
สู้ทาสีสวยๆ หรือว่าหารูปพวกสัตว์มาติด พวกรูปทะเล
อ๋อ
โอ้โห ดูสบายตาดีกว่ารูปคนแก่ตั้งเยอะนะคะ <laughs>
อ๋อ
คุณแม่คิดจะติดรูปคุณลุงไว้ที่ไหนครับ
ห้องเก็บของไง
แม่ รูปคุณลุงทั้งคนนะครับทำไมคุณแม่ถึงทำอย่างนี้
ทำไม
ผมเคยถามหารูปนี้มาตั้งนานแล้วทุกคนบอกผมว่าไม่รู้ ที่จริงแม่เองเป็นคนสั่งให้ไปเก็บไว้ในห้องเก็บของ แล้วก็ทิ้งให้ฝุ่นจับรกหนาเลอะเทอะไม่มีใครแยแส จนคนอื่นเขาไปพบ เขาก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดและอุตส่าห์ติดไว้ที่ผนัง เป็นที่เคารพเยี่ยงบุพการี คุณแม่ยังตามมาปลดของเขาลงอีก
ก็พี่สมัยเขาไม่ชอบนี่เขากลัวจนเขานอนไม่ได้อะ
นี่เธอกลัวอะไรกับแค่รูปถ่ายซ้ำในรูปคุณลุงฉัน เธอเหลวไหลเหมือนเด็กเลยนะ
ก็ดิฉันกลัวนี่คะ ตาท่านทะมึงทึงยังไงก็ไม่รู้
อืม
ดิฉันจะทำอะไรท่านจ้องมองทุกอย่างเลยค่ะ
เธอเด็กกว่าที่ฉันคิดมากเลยนะ
เห็นใจพี่สมัยเขาเถอะนะคะ ดิฉันเองน่ะก็ยังเคยกลัวรูปคุณปู่เลยนะคะ
นี่เธออย่ายุ่งได้ไหมคุณหญิงปราณีที่เข้ามาวุ่นวายจัดข้าวจัดของในห้องนี้มันก็ยุ่งเกินพอแล้วนะ คุณแม่ ทำไมไม่ติดรูปคุณลุงที่โถงชั้นล่างครับ
ไม่เหมาะหรอกลูกมันใหญ่โตเทอะทะหนักก็หนักแล้วใครจะยกขึ้นไปติดไหวล่ะ
ก็แล้วเวลาที่เอาลงมาทำไมเอาลงมาได้ล่ะฮะ ผมจะติดรูปคุณลุงของผมไว้ที่โถงชั้นล่าง ให้สมเกียรติคุณลุงของผมซึ่งท่านเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะอย่าลืม ใครกลัวก็อย่าเข้าใกล้กันแล้วกัน
ไม่ได้นะพ่อใหญ่
ทำไมจะไม่ได้อะครับคุณแม่รังเกียจอะไรนักหนากับคุณลุงของผมฮะ
แล้วแม่ก็อยากจะรู้ว่าทำไมแกเทิดทูนคุณลุงคนนี้ละแม่จะบอกความจริงให้ว่าคุณลุงโง่ของแกคนนี้นี่แหละที่ได้ทำให้มหาศักดิ์ล่มจมเครื่องเพชรเงินทองหายสาบสูญหมดไม่งั้นก็มีเงินมาใช้หนี้ไม่ลำบากกันอย่างนี้หรอกอยากจะรู้ว่ามีดียังไงแกถึงเทิดทูนนะ
ใครไม่เคารพเทิดทูนก็ตามใจ ผมเคารพของผมคนเดียวไปไปช่วยฉันยก
ครับผม
ไป ช่วยงานในห้องนี้
ไป
ครับผม
ไปช่วยงานในห้องนี้
ก็ได้ ฉันจะยกของฉันคนเดียวใครห้ามใครขวางมีเรื่องแน่
คุณพี่คะ คุณพี่คะ คุณพี่ยกไม่ได้
ช่างเขาช่างเขาแม่พี่สมัยช่างเขาช่างเขาแม้เก่งกล้าจริงๆลูกมาเกิดเกล้า
โมโหร้ายอย่างกับอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณแม่ ทำท่าทางขึงขังยัง เออพูดแล้วขนยังลุกอยู่เลยค่ะ
เขา เขารักลุงเขามาก ฉันเองเป็นแม่เขาแท้ๆ เขายังรักไม่เท่าเลย
ผมจะไม่ทอดทิ้งคุณลุงให้อยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไป
เดินได้เหนื่อย อ้าว คุณใหญ่นั่นทำอะไรคะน่ะคะตายจริง
โอ้นั่นรูปหนักนะป้า ทำไมไม่มีใครช่วยเลยล่ะ
นั่นน่ะสิทำไมไม่มีใครช่วยทำคนเดียวได้ยังไงเอาถือไว้ค่ะคุณใหญ่อย่าค่ะอย่ามามาเดี๋ยวฉันช่วยเองอย่าสิโถ่เอ้ยจริงๆนะ
นี่ไม่ต้องนะ
ทำไมล่ะ
คุณลุงของฉันฉันทำของฉันเองคนอื่นไม่เกี่ยว
อ้าวไม่เกี่ยวยังไงลูกนี่มันหนักนะเดี๋ยวหล่นมาทั้งโลกทั้งคนเลยแย่
ฉันบอกว่าไม่ต้องไม่ได้ยินเหรอ
คุณใหญ่จะไหวเหรือคะน่ะมันหนักเหลือเกินเหลือกำลังจริงๆนะแล้วนี่ปลายไปไหนแล้วเนี่ยมันอย่างน้อยตั้งสามคนถึงจะไหวปลายปลายเอ้ยปลายปลายอยู่ที่ไหนเนี่ยไปฟังนะคะปลายปลายเอ้ยปลาย